รางวัล BodhigayaNakhadhipadi สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทบุคคลจำนวนสามรางวัล รางวัลแรกขอกราบน้อมถวายรางวัลแด่พระธรรมราชานุวัตร สุทัศน์ วรทศรี เจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยารามค่ะ
ประกาศเกียรติคุณพระธรรมราชานุวัตร สุทัศน์ วรทศศรี รางวัล BodhigayaNakhadhipadi สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา พระธรรมราชานุวัตรอายุ ห้าสิบสอง ปี พรรษา สามสิบเอ็ด เปรียญธรรม เก้า ประโยค สำนักเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาวัฒนธรรมศาสตร์ และปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการชุมชน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดโมลีโลกยาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร และรองแม่กองบาลีสนามหลวง พระธรรมราชานุวัตรเป็นพระมหาเถระผู้มีความรู้ความสามารถ ถึงพร้อมด้วยศีลาจารวัตรงดงาม ได้บำเพ็ญศาสนกิจเพื่อความเจริญแห่งพระพุทธศาสนา จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอาทิ เป็นพระอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพระภิกษุสามเณรสอบปริญญาธรรม แผนกบาลีสอบได้เป็นอันดับหนึ่งของสำนักเรียนส่วนกลางกรุงเทพมหานคร เป็นผู้บริหารสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามกล่าวคือตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบัน มีภิกษุ สามเณรสอบปริญญาธรรมแผนกบาลีสอบได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยและเป็นผู้นำการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีไปเปิดสอนในเรือนจำเป็นครั้งแรกตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนปัจจุบัน นอกจากนั้นยังได้เปิดโอกาสให้ฆราวาสเข้ามาศึกษาพระบาลีด้วย นับได้ว่าพระธรรมราชานุวัตรเป็นพระมหาเถระที่ได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการควรแก่การยกย่องประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติรับรางวัล BodhigayaNakhadhipadi จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ถวายรางวัล BodhigayaNakhadhipadi สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาเพื่อประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นทิฏฐานุคติแก่อนุชนสืบไปประกาศณวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวนสาธารณะองค์ศรีภุชงค์มุกดานคราชแก่งกระเบาอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร กราบนมัสการครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเมตตาขึ้นด้านบนเวทีเพื่อท่านประธานคณะกรรมการรางวัล BodhigayaNakhadhipadi จะได้กราบน้อมถวายรางวัลเจ้าค่ะ สำหรับรางวัลนี้นะคะ พระเดชพระคุณได้ ทางสถาบันโพธิคยานะคะ ได้น้อมถวายรางวัล สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทบุคคลค่ะ โพ
ทิยามูเลสักยานะ นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยะสุชยมังคะเลอปราชิตปะลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพ